เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Cat Piece เออ เกมมาใหม่อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยน่าสนใจนี่อาจจะเป็นคู่แข่งของ bloxfruits ในอนาคตหรือเปล่า <laughs> ไปเจอมาพอดีผมมีเพื่อนในเกม Roblox แล้วเอ้ยชื่อแปลกๆดูน่าสนใจก็เลยเข้ามานะครับคอนเซปต์ของเกมก็ปกตินะน่าจะเป็นการฟาร์มเวลแล้วก็บูลลี่กันอย่างเมามันนะครับ นั่นนั่นอะไร เดี๋ยวนะมันคืออะไร คืออะไรอ่ะ น่าเห็นปะอะไรวะน่ะอ่ะช่างมันก่อนแล้วกันโอ้ยแต่เกมทำมาน่าสนใจ map ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะครับวันนี้ผมโซโล่ฉายเดี่ยวมาคนเดียวนะฮะเอ้ย เย skill ดาบสุดสมจริง หรือเปล่าอ่ะอย่างที่เห็นในตัวผมผมว่าทุกคนคงจะสังเกตแล้วว่าในตัวผมมีอะไรนะนี่เลยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แม่งมีคนสุ่มผมแล้วผมก็เลยวิ่งไปเก็บนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องบอกนะอันนี้ทิ้งเลย ของกากทิ้งไปและนี่ผลอะไรเอ่ยเอ้ยน่าสนใจใช่ไหมล่ะลองกินดูไหมผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะเอาฟุตออกจากตัวเองยังไงด้วยนะถ้าเกิดมาเป็นผลไม่ดีก็คือกูเจ๊งเลยนะอาจจะต้องเสีย Robux เพื่อรีหรือเปล่าไม่รู้อะเพื่อเป็นวิทยาทานผมจะกินหนึ่งสองสามอึ๊บโอ้โหนึกว่าจะกินเลยแม่งถามอีกโอเคแต่ก็ดีแต่ก็ดีมีมีระบบนี้ถือว่าดีโอเคไม่มีใครนะกินแล้วนะโอเคกิน smoke กูว่าแล้วว่ามันคือผล smoke แม่งเอ๋ยตอนแรกนึกว่าผลแสงไงอันนี้ผมทิ้งไปแล้วกันผมไม่ใช้เนาะให้เขาไปโอเคเลเวลศูนย์นะฮะเลือดร้อยหนึ่งโอเคเดี๋ยวมาดูผล smoke กันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้นี่ยังทิ้งเลยคือผลเกมนี้ดีไม่ดีดูแค่สีตอนเราถือเลยนะสีขาวก็ common เขียวก็น่าจะแค่ uncommon ก็คือไอ้นี่ก็คือกากนั่นแหละพูดง่ายๆเดี๋ยวแป๊บนึงล่างออกมานี่ก่อนโอ้นี่ช่องก็จะขยันขึ้นมาจากอันไหนดูสิ F อ่าบินได้นี่โอ้ยผมว่าเฟี้ยวอยู่โอ้ยถือว่าดีเลยระบบบินโอเคโอเคอันนี้ชอบอันนี้ชอบมาดู Z ดีกว่า Smoke First หรือว่า Smoke Fist หรือ First วะเฮียเสียงเอฟเฟกต์มึงแบบว่าเอ้ยว้าวนี่เลยตาม step คนไทย แอคไอ้นี่แอค give fruit please เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยลูฟี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย give fruit please เอ้ยเอ้ยเขาให้เหรอให้จริงเปล่า ให้จริงเปล่าให้จริงเปล่าให้จริงเปล่า give give please give please นี่กูเจอคนใจดีนะผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันเนี่ยผมแบกลูกมาไงเขาเห็นผมมีลูกมาด้วยเขาเลยให้ผลผม ขอหน่อยขอหน่อยเพื่อนขอหน่อย โอ้ค่าหัวตั้งสิบสี่ วี เลยนะ โหดนะนี่ ดีนี่และไอคนนี้คือคนที่ผมตามมันเข้ามานะ ชาววินน่าจะคนไทยหรือเปล่าไม่รู้ ให้เปล่าให้เปล่ามีอะไรให้ไหม เอ้ยกูมาขอผลไหมล่ะไม่ใช่ให้มึงมาแอคไอเวน อุ้ยแหลกไหมเนี่ยแต่แต่ skill ทำมาสวยนะ fruit please ให้เปล่า นายใจดีหรือเปล่า กูพิมพ์ fruit ถูกไหมเนี่ย โอ้ I got gear สี่ what กูกินเลย โอ้แตง อันนี้ดีไหมไม่รู้แตง โอ้ยให้เกียร์ห้ากูเลยเหรอถับจริง โอ้ แตงกิ้วเลยฮะ โอ้ย ขอบคุณนะฮะพ่อหนุ่มใจดีคนนี้เรียบร้อยแล้วกูได้เลยลูฟี่นิกะ มีด้วยเยสแล้วเอ็กอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเกียร์ห้าจริงปะเนี่ย อ๋อแล้วเราก็กลายเป็นไอตัวนี้ได้ด้วยโอ้โหแล้วดูมันดูความเร็ว <laughs> เดี๋ยวพอกลายร่างมันเปลี่ยนโหมดได้อีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ธรรมดาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อนขอเก็บไม่ได้เลยเดี๋ยวท่านผู้ชมมาจะมาอยากดูกันนะฮะ เอ้ย เอฟ ซี เหรอเขาจะบอก ดับเบิลยู ซี หรือ เอฟ ซี เอฟ ซี หรือเปล่าใช่ เอฟ ซี ผมปะเนี่ย เอาดีๆโอ้โหที่ผมจะดังใหญ่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวทีละอย่างนะครับไปเดี๋ยวดูกันมีอะไรมั่งระบบตรงนี้ อันนี้ โอเคเขาไม่แปลว่าเขาไม่ใช่ เอฟ ซี ผมนะเขาพิมพ์คำว่า เอฟ ซี แล้วอะไรเอ่ยเข้ามา เออ no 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 ไม่มีอะไรแล้วไม่มี no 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 โอเคแหมไอ้นัทมึงก็หลงตัวเองไงแหมไอ้เราก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คืออะไร คิซารุแคปอ๋อ ขายอุปกรณ์แต่งตัวแน่เลยใช้เจ็ดสิบ diamond แล้วก็ เจ็ด เค diamond หนึ่งร้อย diamond แล้วก็ หนึ่งพัน diamond น่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับแล้วมันปิดยังไงวะนี่ อ่ะตัวที่สองอะไร ไพคิงแคปแล้วก็ lucky helmet ใช้หนึ่งร้อยเกรีน่าจะเป็นเบรีนะน่าจะเป็นสกุลเงินนะครับอันนี้ใช้ หนึ่งพัน โอเค อันนี้ก็เป็นตัวขายดาบนะฮะคาตานะ คิราบาชิ คิริบาชิเออ แล้วก็ dual คาตานะแล้วก็ triple คาตานะนะครับ พันหนึ่งเจ็ดพันสามหมื่นและแสนหนึ่งโอเค นี่อะไรเนี่ยบาซูก้า หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเคหมื่นเดียว มาเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันเลยดีกว่านะฮะอ่ะแล้วก็ลืมบอกอันนี้จะเป็นนามิไว้ save spawn นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือที่สุ่มผลนะฮะโอเค ไปอยากฟาร์มนะเอ้ยผมว่าระบบเขาก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยไหนดูกันต่อยดิ อ่าโอเคต่อยใช้ได้แต่ผม อีชอบอ่ะแหมไอ้นัทเองก็มีดวงนี่หว่า เจอคนดีก็งี้แหละ นี่เลยรับ quest ก่อนเลยแล้วกูจัดเลยไง ไหนขออนุญาตฟาร์มแบบไม่เกรงใจใคร เฮ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนี่มึงตัวเดียวเอง <laughs> quest กูยังไม่ทันจะเสร็จเลยเฮียเวลร้อยสี่สิบสอง <laughs> เฮ้ยดีดีดี ฟาร์มง่ายๆนี่อ้าวโหแล้วมอนไม่เดินตามต้องต่อยหรือเปล่า อ่ะต่อยทีนึง เกมฟาร์มง่ายนะท่านผู้ชมอันเนี้ยผมถ้าผมไม่มีผลนะผมก็เนี่ยก็ต่อยได้สบายๆเลย นะฮะ เอ้ยเอ้ยมึงมึงมา act หรอมึงอ่ามึง act งี้กูก็ act เลยแล้วกัน รู้จักซุดหรือเปล่าไอ้น้อง โอ้ยมันเท่จังอะ อุ้ยเอฟเฟกต์ดีนะแต่ในเรื่องลูฟี่มันใช้สายฟ้าด้วยเหรอวะ นั่นแหละที่ผมสงสัย ดูดู skill ก็ดู skill เอา Cat Piece เกมเขาไม่ได้ขี้ๆนะ ทำเป็นเล่นไปดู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  เลเวลกูสองร้อยแปดกว่านะ quest กูยังไม่เสร็จเลย ว่ามันควบคุมยากจัง อ๋อแล้วถ้าใช้ X อะมันจะลงมาเลยอ๋อลงมาเลยโอเคงั้นก็บังคับแบบนี้แล้วกัน โอเค ไหน status up ละ นี่เลยฮะ แล้วกูบวกฟุตให้หมดเลยไง แล้วมีหนึ่ง K point เย็ด กูลงหมดเลยแล้วกันนะ ป้าบเขาให้ไปเลยแล้วเหลือสี่สิบแต้มหรอ สี่สิบแต้มแน่นอนนะเรามัน <laughs> ไปให้สุดและหยุดที่แรงโอเคป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูร่างเกียร์ห้าดีกว่าเออ เฮ้ยแล้วบินได้ด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนทิ้งผลอะไรอ่ะหัวใจหรอ ดีเปล่าโอ้ของกากไอ้เหี้ยไปไป ลงน้ำไปมึงอ่ะ <laughs> กูไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้เฮ้เฮ้เฮ้ โอเคอันนี้อะไรเนี่ย เวลพันถึงจะมาฟาร์มตรงนี้ได้เดี๋ยว <laughs> มึงรัดไปไหมเพื่อน โอ้มันบังคับยากจังวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตรงนี้มันของเวลหนึ่งใช่ปะ โอ้ยกูต้องเอาร่างนี้ออกก่อนแล้วล่ะ อ่ะรับมาอีกที ตรงนี้เวลหนึ่ง ฟาร์มอีกทีเวลพันโอเครู้เรื่องรู้แล้วทำไมมันให้เวลเยอะ มาดู skill ดีกว่าท่านผู้ชม Z เหมือนเดิม X ว่าก็คงจะเหมือนเดิมชัวร์ อ่ะ X เหมือนเดิม เรามา C นี่แหละที่จะไม่เหมือนเดิม อุ้ยอะไรอะ เฮ้ยเชี่ยอะไรมันอะ เดี๋ยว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 มันคืออะไร อ่ะขอใกล้ๆนะ ไอ้นั่นหรือเปล่าที่ผมถามว่ามันคืออะไรโอ้ชัดเจนเลยว่าใช่ขออีกที มันมันมี damage ปะ โอ้โหมี มี damage ด้วยนะทำเป็นเล่นนะ พูดแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้บวกบวกอะไรรัวๆเลย <laughs> เมื่อเหมือนกล้ามปูท่านผู้ชมในเรื่องมันมีด้วยพลังกล้ามปูผมล่าสุดแต่ผมต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้ติดตามแล้วหลังจากเกาะ ฮาศาสตร์เวก้าพังอะไรสักอย่างถ้าจำไม่ผิดผมดูค้างไว้ แล้วถ้ามีเวลาว่างก็คือจะไปตำต่อแน่นอนแต่ตอนนี้ก็ดองไปยาวๆก่อน เห็นเขาบอกผู้เขียนบอกอีกประมาณสิบปีจบแต่ผมรอ รอมีลูกแล้วดูพร้อมลูกเลยดูเพื่อนกัน <laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะ ทำต่อกันแป๊บนึงนะ ปึ๊บมาอ่ะดูวีกันดีกว่าเรามาดูวีท่าสุดท้าย ไก กิก้าไกอาอะไรสักอย่างสตอมอ่านได้แค่คำหลัง ใจแอนเออโอ้กีก้าไกอาเฮียเอ้ยโชว์งูแล้วกู อ่านว่าใจแอนนะจ๊ะเออตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษกันนะมีผลกับชีวิตเยอะเลย เฮ้ย ไอ้เฮียแล้วมาเป็นตัวเลย <laughs> เล่นใหญ่จริงแล้วคือมี skill ที่กูไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ดูดูดูกูมาเป็นตัว กูเหยียบเลยอะ <laughs> เรียบร้อย skill เดียวรู้เรื่องไอ้น้อง แล้วกูไม่ต้องรับ quest แล้วด้วยอ่ะจริงๆปะ อยู่อย่างนี้แหละ easy easy win easy โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ เวลมันถึงพันเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปดูที่ต่อไปกันไป let's go โอเคท่านผู้ชมผมเวลหนึ่งพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยผมบอกเลยนะดงดาบอะไรกูไม่ใช้กูมีที่นี่คือกู end game ละ <laughs> เล่นแม่งอย่างเดียวพอ เอาเอานี้ออกก่อนเดินยากเหลือเกิน โอ้เสียงอะไรนี่ เอี้ยงวะมึงอยากตายหรือเปล่าไอ้หนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ผลแสงเหรออุ้ยอย่างเฟี้ยวนี่ เอ้ยเองก็มีของดีนี่หว่าแต่โทษทีนะ เองอาจจะได้อิจฉาพี่แหละเพราะพี่มี กีก้าสตอมทุยไอสัตว์ใจแอน นี่นี่แล้วกูเหยียบแล้วกูเหยียบไง กูเปิด พี วี พี เลยแล้วกูห้าวจัดเอาแล้ว เดี๋ยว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  เลเวลเจ็ดพันขึ้นไปถึงจะเปิดได้เดี๋ยวนี่มึงตันเวลเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย แล้วกูเหยียบ แล้วกูเหยียบ อ่าเอาไงดีวะ จะเล่นนานมันก็เปื่อยเนาะเอาอย่างนี้แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวกลับมาที่เวล เจ็ดพัน แล้วไปไล่ตบคนกันดีกว่าเออ เกมดีๆแบบนี้ไม่ตบคนมันจะอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวมาแป๊บเดียว โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ผมฟาร์มจนถึงเวล เจ็ดพัน ด้วยความยากลำบากนะฮะ เออตอนนี้ผมพร้อมที่จะ พี พี แล้วแต่ว่าเมื่อกี้ครับผมก่อนที่จะ มาอัดต่อเนาะก็ลองสุ่มผลเล่นๆเออแล้วแม่งออกสีแดงเว้ย เนี่ยแล้วดูดิ เชี่ยมันผลอะไรอ่ะ มันน่าจะโหดแน่ๆเลยว่ะ แต่ผมมีเกียร์ห้าอยู่แล้วอะดิเอาไงดีวะ แจกคนดีไหม เออว่ะ แจกคนดีไหม เอ้ยไอ้นี่เหมือนอยู่ในดิสเลยแต่มันเหมือนได้ยินนะไอ้ตัวนี้ อ่ะ no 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 ไม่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  นี่เรานี่จะมาเอาของฟรีไม่ได้นะเอ้ยมาต่อยกูด้วยเดี๋ยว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 เอ้ยมีผลอยู่แล้วนี่เราว่าไม่ได้ นายมีผลแล้วห้ามห้ามห้าม no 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 ไอเฮียมันฆ่ากู อ่ามึงเปิดเองนะไอเด็กเฮีย ไอเด็กเฮียนี่เปิดกู ฮะมึงเปิดกู ไอสัตว์เดี๋ยวมึงออกมาก่อนมึงโดนกูไอเหี้ยผลผมตกเลย ไข่แม่งดรอปเต็มตัวไปหมดเลย มึงออกมาสิมึงออกมาสิ เว้ยมึงได้ชิม มึงออกมาสิ นี่ไงมึงโดน แล้วมึงโดนกูมึงมังกรเหรอมึงมังกรเหรอมามึงก็มา แล้วมึงรู้จักลูฟี่นิกะเปล่าแค่นั้นแหละ ไหนอยู่ไหนสัตว์มังกรอะไหนไหนไปไหนละไปไหนละ ไอสัตว์หายไปดิ เรียบร้อยมังกรก็มังกรเนี่ยกูตบขี้แตกเยี่ยวเล็ดหมดอะ อะโถนึกว่าจะแน่แม่งเล่นดีเผลอนะผู้ชมเมื่อกี้เห็นปะ ไอสัตว์ถ้าไม่ใช่ดีเผลอไม่ได้แดกผมหรอกนี่ไงมังกรกระจอกกระจอก ตามล่าแม่งเลยเฮีย อะไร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  เอาหรือเปล่าเรียบร้อยตัวแตกไอ้น้อง <laughs> มึงคิดจะเล่นกับกูมึงเล่นผิดคนแล้วไอ้หนูกูรู้เฟียกี่ฮะอ้ากูรู้แล้วมึงอยู่ไหนอยู่เกาะนั้นใช่เปล่า อยู่เกาะนั้นใช่หรือเปล่ามันจะไปไหนมันจะไปไหนไอ้เหี้ยมันจะเข้าเซฟหรอ โดนไงมังกรกูมังกรโดนกูตอกส้นหรือเปล่ามาดิ โอ้โดนไปตัวหนึ่งไอ้เหี้ยกลัวเลยดูดูดูกลัวเลยกลัวเลย ไอ้ควายอุ้ยนี่ผลเก็บเลยแล้วผลยังอยู่ เซตกูเฮ้ยเดี๋ยวผลแสง เรียบร้อย legendary อันนี้ เฮ้ยแล้วไอ้นี่เขานักแจกผลนะนี่ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ผลมาสองผลนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าผลอะไร แต่ว่าอันนี้แสงซึ่งถ้าจำสีไม่ผิด ผลแสงมันอยู่เท่ากับผลลูฟี่เกียร์ห้า เออว่ะผมแจกคนดีกว่าไม่ให้มึงหรอกไอ้เหี้ยมังกรหน้าหนังหมี เดี๋ยวมึงโดนกูด้วยเดี๋ยวมึงโดนกูด้วยมึงออกไปดิมึงออกไปดิมึงออกไปดิ ท้าทายเหรอ ออกมาไอ้เหี้ยมันไวกว่ามันกดรอไว้แล้ว ที่นี่มันกดรอไว้แล้ว มาดิ ดิมาดิมาดิออกมาดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ มาดิมาดิมาดิ ปลาสายฟ้าอัดหน้าแม่งเลยมึงก็มาสิ ก็มาสิเอาเปล่า เอาหรือเปล่า เหยียบหน้าเหยียบหน้า ไม่โดนเหรอวะ มาดิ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 เก่งเหรอ หรือว่ากูยังไม่ได้เปิดเออวะกูยังไม่ได้เปิดโทษโทษโทษลืมลืมลืม กูปลาสายฟ้าไง เหยียบหน้าเรียบร้อยมังกรจมทะเลไปดิเฮีย โดนไป รู้จักฤาษีตอกส้นไหมน้อง พอก่อนพอก่อนพอก่อนเฮ้ยนี่ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยของแดง โอเปะโอเปะอันนี้ไม่ดี ทิ้งก่อน อ่ะ อย่างน้อยผมก็ยังมีผลไฟ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการแจกคนกันไอ้ที่นี่มากวนอีกอะไรแค้นหรอ ค่าหัวตั้งร้อยหกเอ็มแต่แพ้กูกระจอก ไอ้ท่านผู้ชมเห็นคนที่ฟาร์มอยู่ตรงนู้นป่ะ เฮ้ยนั่นมัน noob นี่ว่ะ เออหาผมไปแจกไอ้ noob ตัวนั้นดีกว่า ได้ได้ได้เอาไฟไปก่อนแล้วนะไอ้ noob เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้มังกรนี่ท่าทางมันแปลกๆนะเนี่ย ไอ้น้องกินผลหรือเปล่า
พี่ครับขอหมดเลยครับพี่ พี่ครับผมขอหมดเลยครับพี่
เสียงมันเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องแดก เอามามามา
ขอหมดเลย พี่ผลอะไรครับพี่
กินซะ ผลไฟไงน้อง กิน
กินเลยนะพี่
กินเลยครับน้อง
ได้เลยพี่ มีมีสเต็ปซิ่วไหมพี่ผมเจ็บคอ
<laughs> พี่ก็เจ็บคอเหมือนกัน
จริงแล้วพี่
มึงพอได้แล้ว
โอเคครับพี่
อันนี้เป็นแขกรับเชิญนะท่านผู้ชมก็คือคุณฟ้องนะฮะอุ้ย มาไฟมันโง่จังวะ
เฮ้ยคน คนไฟมันโง่จัง นัดพาผมมาเล่นอะไรเนี่ย ไหนคุณบอกว่าคุณมีอะไรดีๆมาทำเสนอ
นี่ไม่ดีอ่ะ นี่คุณกำลังบูลลี่นะ ไอ้เจ้ามังกรยี่นี่ต้องโดนกูอีก โดนไป
โอ้
ไอ้ควายปิด ปิดเหรออ้าวเรียบร้อยตายห่ามังกร <laughs> โดนกูทั้งวันนะไอสัตว์เนี่ย
นี่มัน
มาดิ
มันเวลตันเท่าไหร่เนี่ยคุณนัท
อยากรู้จริงๆเหรอ
ดาก
เป็นล้านน่ะ
เป็นล้านเลยครับพี่
น่าจะแสนน่าจะแสนมั้งไม่รู้ เมื่อกี้เดินเดินเล่นไปเจอเกาะเวลสามหมื่นเจ็ดกูคิดแล้วว่ากูจะไม่ฟาร์มต่อไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห
<laughs> เป็นไงคุณฟ้อง
ไม่ไหวอย่าฝืน
ผลที่ผมให้ไปโหดมา
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวผมสุ่มให้อีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีตังค์ฮะผมรวยแล้วผมจะเปย์เพื่อนผม
เอ้ยคุณไปทำยังไงถึงรวยขนาดนั้นเนี่ย
ผมก็แค่ใช้โปร
นี่ผมเพิ่งเข้ามาผมมีหมื่นเก้าเลยอะ
<laughs> ผมก็แค่ใช้โปรอะ
เดี๋ยว
หยอกหยอกหยอก
นี่คืออะไรอ๋อ
โอ้โหเกลือ ไปนิกโอ้โหไอ้เฮียตังมียี่สิบล้านชิวๆสิวๆไอ้น้อง
มันสุ่มมันสุ่มแพงไหมอ่ะ
สามหมื่นห้าครับผม
ผมมีหมื่นเก้าอ่ะผมสุ่มได้ไหม
มันก็ได้อยู่นะ
<laughs> เดี๋ยว มันได้ด้วยเหรอ
ต้องไปขอเขาลดราคา สักครึ่ง
มันมัน มันฟาร์มคล้ายๆอีกเกมไหม
คล้ายๆกันเลย
มันเหมือนบอกตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ
อืมไม่ใช่นี่มันคู่แข่งบอกฟุต
ฮะ
ก็ไม่ได้ผลดีเลยเว้ย
คุณไม่มีดวงอ่ะคุณไม่ใส่บาตรด้วยเฟอร์บี้
เนี่ยพระแดกเฟอร์บี้ไง
ให้หมดไฟทีเดียวตาย
โอเคกูโยนทิ้งอะ
คุณคุณมีกี่ skill อ่ะ
คุณฟ้องคุณไม่ต้องแดกอะผมผมดวงไม่ดี
ทำไมอ่ะ ถ้างั้นอย่างนี้ก็ได้เหรอครับ
ใช้ ใช้เออใช้ไฟไป
โอเคได้เลย แล้วแล้วคุณนัดเมื่อไหร่จะพาผมไปเวลอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาคุณไปเวลโอเคไหมอ่ะ
ฮะ
ท่านผู้ชม <laughs> สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยเอามาเป็นแขกรับเชิญแค่ห้านาทีพอนะ
มึง
อุ้ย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 อะไรอะ
เอากูมาแค่นี้อะนะ
<laughs> แค่นี้แหละพอแล้วอย่าออกเยอะเดี๋ยวมีคนคิดถึง
โอเค
อ่ะโอเคท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจโดยเล็กๆให้ช่องนั้นงานกันด้วยนะครับเออและคลิปนี้ถ้าเกิดใครเห็นแล้วชอบใจชอบใจอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ map เอาไว้ใต้ description เลยเอาจริงๆเกมนี้เขาทำออกมาได้ดีเลยนะ ถ้ามองมาได้โอเคนะ เรื่องเอฟฟงเอฟเฟกนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะ ใครที่ไม่อยากฟาร์มนานๆเนี่ยผมบอกเลยแป๊บเดียวรู้เรื่องนะฮะ โอเค วันนี้ผมกับคุณฟ้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเออเอากูมาแค่นี้จริงดิ
อ้าเออ แค่นี้แหละ เอาไว้คลิปหน้ากูให้มันยาวขึ้น สัก
โอเค
เจ็ดนาทีครึ่งเป็นไง
สุดยอด